สวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว ชาแนล นะคะวันนี้แม่เพรียว ชาแนล จะมารีวิวอีขนมครกอยู่อีหน้าธกสพลสวรรค์ค่ะท่านผู้ชม มาชมนำกันนะคะนี่ มีหลายไส้หลายหน้านะคะ มีหลายรสค่ะ น่ากินขนาดกรอบค่ะ
หวานมันกรอบจ้า
เอเป็นอีชาววังบ่ย้ายเป็นชาววังบ่เจ้เนี่ย
ค่ะขนมครกชาววังจ้าลูกค้าจ๋า
นี่นะคะหน้าแม่ค้านะคะคนสวยค่ะพูดเพราะใจดีค่ะแถม
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
หวานมันกรอบจ้าลูกค้าจ๋าหน้าธกสนะจ๊ะ
ขาย ประจำจุดที่ตั้งคือ
อ่า หน้าธนาคารธกสจ้าพจสวรรค์จ้า
หน้าธกสเนาะ นี่นะคะเนี่ย
หวานมันกรอบจ้าลูกค้า
เริ่มขายแต่จากโมงค่ะเจ๊
นะคะก็จะมาประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ขายหมดก็กลับจ้า
อ๋อ เอตอนเอตอนแรกนี่นี่โบโบโบรู้เวลาที่เอแน่นอนเพราะว่าหมดไวกลับไว
หมดกับ หมดไวกลับไวครับ
อ๋อ
ลูกค้าเยอะก็จะหมดไวจ้า
ค่ะมาอีอุดหนุนนะคะอีหน้าธกสพลสวรรค์นะคะขนมขนมครกเจ๊คนสวยนะคะนี่ ถ้าอี มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามสภาพรเอขายของเบตเตอร์เลตนะคะนี่มาเลยเจอเลยค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ
หยุดจ้า
หยุดหยุดคือวันอย่างเจ๊
<laughs> เสาร์อาทิตย์จ้า
อ๋อหยุดเสาร์อาทิตย์เอตามเอวันเอข้าราชการเนาะ
อ่าทำงานราชการหยุดเสาร์อาทิตย์จ้า
นี่นะคะนี่ แม่เพียวมาอุดหนุนน้ำเพื่อนเนี่ยสองไส้ค่ะ สองกล่องกล่องละสาบาทมีไส้อย่างไหนคะแม่ค่ะ
อ่า วันนี้มี งาดำนะจ๊ะงาดำงาขาวแล้วก็ผักกุยช่ายแล้วก็ข้าวโพดจ้าแล้วก็มีมะพร้าวอ่อนแล้วก็ฟักทองจ้าลูกค้าจ้า
เยอะแยะเลยค่ะท่านผู้ช
หลายไส้หลายหน้าจ้าวันนี้มีห้าไส้
ม กรอบกรอบเบิ่งฟังเสียงเราตัดนี่
ฟังเสียงกรอบชิมได้นะจ๊ะคนสวย
ค่ะ
ชิมจ้า
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวแม่ค่ะอีคนนี้นั่นก็บ่ได้เอา ขากล้องมาเฝ้า นี่นะคะแม่เพียวชิมเลยนะคะเนี่ย
หวานมันกรอบจ้าลูกค้า
อื ม ลวกปากคอย
หวาน <laughs> หวานมันกรอบฟังเสียงกรอบ
อืม ได้รสกะทิเต็มๆนะคะท่านผู้ชม
อ่าหวานมันจ้าแม่ค้าก็กินจ้า
อืม
หวานมันจ้าลูกค้า
หวานมันกินกะทิแน่นอนเลย กะทิมาเลยค่ะนี่ ชาววังจริงๆค่ะท่านผู้ชม ชาววังจริงๆอืม
เอาวันจริงๆนะคะ
นี่นะคะนี่ เป็นเป็นรถเข็นค่ะนี่ มาอุดหนุนได้เลยนะคะโซนทางเอพลสวรรค์นะคะ มาอุดหนุนได้เลยค่ะ นี่นะคะป้ายเพิ่น
อ่าคนสวยมาถ่ายหน้าหน้าเตาหนึ่งมันมีหลายไส้นี่ ถ่ายเลยหน้าเตามะพร้าวอ่อนฟักทอง
อันนี้ไส้มะพร้าวอ่อนปะคะ
มะพร้าวอ่อนฟักทองจ้ะ
อ๋อ สุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะนี่เสร็จแล้วนะคะนี่ สุดยอดเลยค่ะ อลังการงานสร้างค่ะท่านผู้ชม ขนมครกเอบ้านพลสวรรค์เฮา พอดีแม่เพียวมีเอมาธุระค่ะมันนี้ก็เลยเอแวะก็ซื้อน้ำเหล้าประจำอยู่ค่ะ อยู่นี่นะ นะคะ ขอจบคลิปสั้นนะคะ ฝากช่องแม่เพียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนอีกขนมครกหน้าธกส ตำบลพลสวรรค์นะคะอำเภอพลสวรรค์หรือตำบลพลสวรรค์เนอะอำเภอเนาะ
อำเภอโพนสวรรค์
อำเภอโพนสวรรค์ค่ะ นี่แม่เพียวเนี่ยมาจากกุสุมานนะคะ นี่มานี่ อย่าลืมไอ้แวะมาอุดหนุนเจ๊เพิ่นนะคะ ขอบคุณค่ะ